รูปปั้นของเอ็ดเวิร์ดโคลสตันพ่อค้าชาวอังกฤษผู้ก่อร่างสร้างตัวในยุคศตรวรรษที่1ิจากการค้าท่าชาวแอฟริกันได้ถูกโค่นลงมาและนำไปโยนทิ้งน้ำบริเวณผ้าเรือบิสตอรโดยฝีมือของกลุ่มผู้ประท้วงต่อต้านการเหยีดยดผิวในสหราชอาณาจักรรูปปั้นบุคคลจากยุคจกักรวรรดินิยมของอังกฤษ กลายเป็นประเด็นถกเถียงกันในช่วงหลายปีที่ผ่านมาโดยทั้งกลุ่มผู้ประท้วงมองว่ามันสะท้อนถึงประวัติศาสตร์ยุคของการเหยียดเผ่าพันธุ์และการชาติพันินายกเทศมนตรีเมืองริสตันไม่สนับสนุนให้ก่อเหตุวุ่นวายในสังคมแต่ก็มองว่าตอนนี้คนในชนุมชนถูกชักนําให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับประเด็นปนัญหาที่มีความซับซ้อนและยังไม่มีทางออกที่ทําให้ทั้งสองฝ่ายพอใจ ขณะที่ทางตำรวจเมืองริสตอลจะตัดสินใจยอมให้กลุ่มผู้ประท้วงทำการโคลล่นลูปปั้นโดยไม่ได้เข้าไปขัดขวางเพราะไม่อยากให้สถานการณ์ความวุ่นวายนั้นเลวร้ายลงไปกว่าเดิม